สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะมาทำพาทำนะคะบัตเตอร์ครีมแบบง่ายนะคะไปแต่งหน้าเค้กกันค่ะ มีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มทำครีมกันเลยค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ตามด้วยเนยขาวค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนแม่หน่อยจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ปั่นตีด้วยหัวตีใบไม้ค่ะ พอเข้ากันนะคะ เริ่มเข้ากันแล้วก็มาปาดโถสักนิดนึงนะคะ หนึ่งรอบ เพื่อที่เนื้อเนื้อครีมข้างล่างก็จะได้มาขึ้นมาผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ พอเข้ากันนะคะ เริ่มเข้ากันแล้วก็มาปาดโถสักนิดนึงนะคะ หนึ่งรอบ เพื่อที่เนื้อเนื้อครีมข้างล่างก็จะได้มาขึ้นมาผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ พอเราตีด้วยหัวตีใบไม้เข้ากันนะคะ เราก็ปรับเป็นความเร็วสูงนะคะ ตีต่ออีกสองนาทีค่ะ ให้ขึ้นฟูเลยนะคะ พอฟูเข้ากันนะคะ ปาดโถเดี๋ยวแม่หน่อยจะเติมทยอยหยอดนมข้นเติมลงไปนะคะ แม่หน่อยไม่เติมเกลือเพราะว่าเนยของแม่หน่อยเป็นรสเค็มนะคะ ถ้าใครเนยจืดก็เติมเกลือไปครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนแม่หน่อยลงไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีนะคะ หลังจากเราตีไปห้านาทีนะคะ เนื้อครีมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ